คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับถังน้ำมันเตายางมะตอยของบริษัทเอกชนค่ะอยู่ในจังหวัดลำพูนเหตุการณ์เกิดระเบิดขึ้นมานะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนแล้วก็บาดเจ็บ2คนนอกจากนั้นก็ยังมีทรัพย์สินของบริษัทที่ถูกไฟไหม้เสียหายด้วยค่ะ นี่คือควันไฟที่พวยพุ่งออกมาจากโรงงานยางมะตอยของห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกภพก่อสร้างในพื้นที่หมู่ที่2บ้านป่าภูตำบลป่าภูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.บ้านโฮ่งและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุประสานรถดับเพลิงแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยกันดับไฟนะคะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้ในวงจำกัดและจากการตรวจสอบของตำรวจตรวจที่เกิดเหตุก็พบนะคะว่ามีผู้เสียชีวิต1คนทราบชื่อคือนายณัฐวุฒิแสนละมุงอายุ37ปีเป็นคนงานค่ะภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลำพูนถูกไฟไหม้และน้ำมันยางมะตอยลวกเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นอกจากนั้นยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน2คนคือนายมนเทียนศรีบุญเรือนอายุ46ปีและนายชุมพลจอมมณีอายุ70ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกไฟไหม้ตามร่างกายแล้วก็มีการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ นอกจากนั้นก็มีทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้รถแบ็คโฮ1คันรถ6ล้อ1คันมูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินค่ะส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนคนงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ